เด็กๆรู้ไหม ใครสร้างเรามา สร้างดินสร้างฟ้า สร้างทุกทุกสิ่ง เด็กๆรู้ไหม ใครกันยิ่งใหญ่ ประเสริฐเกรียงไกรไร้สิ่งเทียบเคียง เด็กๆรู้ไหม ใครครอบครองสิทธิ์ ถูกต้องไม่ผิด อิบาดะห์ภักดี เด็กๆตอบไปด้วยความมั่นใจ ไร้ข้อสงสัย คืออัลลอฮ์องค์เดียว พบกันให้สลามไต่ถามทักทายผลบุญมากมาย เรื่องง่ายแต่ดี อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ร็อบบิซิดนี อิลมา วัรซุกนี ฟะฮ์มา โอ้พระผู้อภิบาลของฉัน โปรดเพิ่มพูนความรู้ และประทานความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิด อัลลอฮุมมะ ลาซะฮลา อิลลามาจะอัลตะฮูซะฮลา โอ้อัลลอฮ์ พระองค์เท่านั้นทรงทำสิ่งยากให้เป็นสิ่งง่าย สัปดาห์นี้นะคะเด็กๆ เราเรียนกันในหน่วยมหัศจรรย์อัลลอฮ์สร้าง แล้วในสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆ คลิปของเรานะคะก็จะมีเพียงหนึ่งคลิปเท่านั้นนะคะ คือคลิปของวันนี้นะคะ คุณครูก็จะรวมเรื่องราวที่จะสอนเด็กๆนะคะ มีหลายเรื่องราวเลยนะคะ หัวข้อก็จะมีเด็กๆก็จะได้รู้จักเกี่ยวกับแม่น้ำ ลำคลอง ทะเล น้ำตก ภูเขา ป่าไม้ ป่าชายเลนนะคะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ มาค่ะเด็กๆ เรามารู้จักสิ่งที่อัลลอฮ์สร้างภาพแรกกันเลยค่ะ ภาพอะไรคะ แม่น้ำนั่นเองค่ะ
น้ำในแม่น้ำนั้นมีประโยชน์แก่คนและสัตว์ คนใช้น้ำในการเดินทางและขนส่งสินค้า ส่วนสัตว์ น้ำเป็นที่อยู่อาศัยของบรรดาสัตว์น้ำต่างๆนะคะ อย่างเช่น กุ้ง หอย ปู ปลา
สิ่งที่อัลลอฮ์สร้างอย่างที่สองก็คือ ลำคลองค่ะ
ลำคลองเป็นน้ำที่มาจากแหล่งน้ำใหญ่ แล้วไหลแยกตามลำคลอง กลายเป็นลำคลองแต่ละคลองอย่างที่เราเห็นกันนะคะ
เอ๊ะอันนี้ภาพอะไรนะเด็กๆต้องรู้จักแล้วใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ น้ำตกนั่นเองค่ะ
น้ำตกเป็นน้ำที่ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ เรามักพบก้อนหินจำนวนมากอยู่บริเวณน้ำตก และน้ำตกบางแห่งนะคะ อาจมีถ้ำอยู่ด้วย ใครเคยไปน้ำตกมาบ้างแล้วคะ
ว้าว ที่นี่ที่ไหนคะ คุณครูคิดว่าเด็กๆต้องเคยไปกันทุกคนเลย ใช่แล้วค่ะ ทะเลค่ะ
น้ำทะเลมีรสชาติเค็ม ความเค็มของน้ำทะเลเกิดจากเกลือแร่หลายๆชนิดจากใต้น้ำมารวมตัวกัน น้ำทะเลมีเกลือละลายอยู่มาก แต่เกลือที่ละลายอยู่ไม่ได้มีใครมาเทเกลือไว้นะคะ แต่เป็นเกลือจากดินใต้ท้องทะเล และเกลือจากผิวหน้าดินที่ไหลลงท้องทะเล น้ำทะเลจึงมีเกลือสะสมอยู่จำนวนมาก น้ำทะเลจึงมีรสชาติเค็ม และน้ำทะเลยังสามารถนำมาเป็นเกลือใช้ปรุงอาหารได้อีกด้วยนะคะ และใต้ท้องทะเลยังมีสัตว์อาศัยอยู่มากมายเลยนะคะ อย่างเช่น เต่าทะเล หอย ปลาดาว ม้าน้ำ และยังมีปะการังที่สวยงามอีกด้วยค่ะ
สถานที่ที่ 5 ก็คือ ป่าชายเลนค่ะ
เรามารู้จักป่าชายเลนกันค่ะ ป่าชายเลนเป็นป่าไม้ผลัดใบ อยู่ตามชายฝั่งทะเล ปากแม่น้ำ ปากอ่าว ป่าชายเลนในประเทศไทย พบได้ในชายฝั่งภาคตะวันออก ภาคกลาง ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก และฝั่งตะวันตก พันไม้ที่สำคัญที่พบในป่าชายเลนคือ ต้นโกงกางค่ะ และสัตว์ที่อาศัยอยู่บริเวณป่าชายเลนมีดังนี้ค่ะ
เพื่อนๆ ในป่าชายเลน นอกจากจะมีพืชมากมายแล้ว ก็ยังมีสัตว์โลกน่ารักอาศัยอยู่อีกมาก เพราะอะไรเราไปดูกันเลย ป่าชายเลนเป็นระบบนิเวศที่สำคัญต่อสิ่งมีชีวิต เพราะเป็นที่เพาะพันธุ์และเป็นแหล่งอนุบาลของสัตว์น้ำ รวมไปถึงเป็นแหล่งหากินของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบางชนิด ทำให้บริเวณป่าชายเลนมีความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตมาก ทั้งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์หน้าดิน รวมไปถึงสัตว์ที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ ตัวอย่างสัตว์ที่พบในป่าชายเลนได้แก่
ฉันคือหนอนลิบบิ้น ลำตัวแบนเรียวยาว คล้ายคลึงกับหนอนตัวแบน ร่างกายไม่มีปล้อง มีงวงที่ยืดหดได้ ลำตัวสีแดงฝังตัวอาศัยอยู่ในดินโคลนบริเวณป่าชายเลน
ฉันคือแม่เปรียง เป็นหนอนปล้องที่อาศัยอยู่ตามพื้นป่าชายเลน ในช่วงฤดูหนาวที่น้ำทะเลขึ้นสูง ฉันจะว่ายน้ำออกมาเพื่อผสมพันธุ์ โดยที่ตัวผู้และตัวเมียปล่อยเซลล์สืบพันธุ์จำนวนมากออกไปผสมกันในน้ำทะเล ได้ตัวอ่อนที่ดำรงชีวิตเป็นแพลงก์ตอน ซึ่งเป็นอาหารของตัวอ่อนของสัตว์น้ำพวกปลา ปู ส่วนฉันที่เป็นพ่อแม่พันธุ์มักถูกปลาทะเลจับกินเป็นอาหาร เฮ้ย เศร้า
ปูเปี้ยวก้ามดาบคือชื่อของฉัน บางคนก็เรียกฉันว่าปูก้ามดาบ บริเวณชายหาดโคลนปนทราย ริมป่าชายเลนคือบ้านของฉัน ก้ามข้างหนึ่งที่มีขนาดใหญ่ ฉันใช้โบกพัดแสดงความเป็นเจ้าของอาณาเขต ฉันจะขุดรูและออกมาจากรูหาอาหารช่วงเวลาน้ำลง และฝังตัวอยู่ในรูเมื่อน้ำทะเลขึ้นจ้า พวกฉันมีมากมายหน้าตาก็คล้ายกัน ส่วนสีสันก็ต่างกันไปอย่างที่เห็นนี่แหละจ้า
ฉันคือปูทะเล เป็นปูขนาดใหญ่ เมื่อโตเต็มที่อาจมีน้ำหนักมากกว่าครึ่งกิโลกรัม กระดองมีพื้นผิวเรียบ ที่อยู่ที่หากินของฉันก็อยู่ตามป่าชายเลนนี่แหละจ้า เมื่อฉันโตก็ต้องคอยหลบคนให้ดีๆ ไม่ให้ถูกจับได้ เพราะฉันเป็นอาหารแสนอร่อยของคนจ้ะ เมื่อเพื่อนๆเดินเข้าไปในป่าชายเลน เคยได้ยินเสียงอย่างนี้ไหม ตัวฉันเล็ก ตัวยาวไม่เกิน5 เซนติเมตร หัวโต มีก้ามข้างขวาใหญ่กว่าข้างซ้าย ฉันสามารถใช้ก้ามดีดให้มีเสียงดังได้ ฉันอาศัยอยู่ตามพื้นทะเล ริมชายฝั่งและป่าชายเลน ชื่อของฉันคือ กุ้งดีดขันจ้ะ
ชาวบ้านเรียกฉันว่าแม่หอบ แต่ฉันเป็นตัวลูกนะ ตัวฉันคล้ายกับกุ้ง แต่ส่วนท้องมีขนาดใหญ่ และสามารถอยู่บนบกได้นาน ลำตัวเรียวยาว มีขาเดินคู่แรกเป็นก้ามหนีบ ส่วนท้องแบ่งออกเป็นปล้อง พวกแม่หอบชอบขุดรูอาศัยอยู่ตามพื้นป่าชายเลน โดยขนดินขึ้นมากองทับถมกันเป็นเนินสูง และอาศัยอยู่ด้านใต้กองดินนั้น พบเฉพาะป่าชายเลนทางภาคใต้เท่านั้นนะ แต่ตอนเนี้ยแม่ฉันหนีไปแล้ว <laughs>
ฉันคือแมงดาถ้วย เป็นสัตว์มีขาเป็นข้อปล้อง อาศัยอยู่ในทะเล ส่วนหัวเชื่อมรวมกับอกเป็นรูปเกือกม้า ส่วนท้องมีหนามบริเวณขอบข้างละ6คู่ หางค่อนข้างกลมและไม่มีหนาม อาศัยอยู่ตามพื้นทะเล ฉันชอบทำความสะอาดพื้นทะเลด้วยนะ แต่ตอนเนี้ยฉันขอทำหน้าที่แพร่พันธุ์ก่อนนะจ๊ะ
ฉันชื่อหอยขี้นก มีขนาดยาวประมาณ4 เซนติเมตร เปลือกเวียนเป็นเกลียวรูปเจดีย์จะพบฉันเกาะอยู่ตามรากต้นโกงกาง หรือคลานอยู่ตามพื้นป่าชายเลน เมื่อพวกฉันตาย เปลือกของฉันจะเป็นที่อยู่อาศัยของลูกปูเสฉวนตัวเล็กๆต่อไปจ้า
ฉันคือปลาตีน พวกปลาตีนแบบฉันมีอยู่หลายชนิด และมีขนาดแตกต่างกัน หัวขนาดใหญ่ ตาโต ลำตัวเรียวเล็กลงไปทางหาง ครีบอกแผ่ขยายใหญ่ ใช้คลานขณะอยู่บนบกได้ดี ฉันกินกุ้ง ปู และหนอนตามหาดโคลนเป็นอาหาร
ฉันชื่อนกยาง บางคนก็เรียกว่านกกระยาง ฉันเป็นนกที่มีขายาว ปากยาว ขนลำตัวส่วนใหญ่สีขาว มีอยู่หลายชนิด ที่พบเห็นได้ทั่วไปก็ได้แก่นกยางเปีย นกยางทะเล นกยางโทน พวกฉันอาศัยอยู่ตามป่าชายเลนหรือบึง ใกล้แหล่งน้ำ กินกุ้ง ปู หอย ปลาเป็นอาหาร
ใครก็รู้จักฉัน ลิงแสมฉันมีชื่อเรียกตามพันไม้ในป่าชายเลนคือ ต้นแสมเพราะตามธรรมชาติของลิงอย่างฉัน ชอบอาศัยอยู่ตามป่าแสมป่าโกงกาง ขนของฉันมีสีน้ำตาล หางยาว ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง เวลาน้ำทะเลลดลง ลิงอย่างพวกฉันจะลงมาจับปูตามพื้นป่าเป็นอาหาร เพื่อนๆเห็นหรือยังว่าป่าชายเลนเป็นบ้านของสัตว์โลกน่ารักอย่างเราตั้งหลายเผ่าพันธุ์ เป็นที่ฟักเลี้ยงตัวอ่อนของหนอนไปจนถึงปลา ปู กุ้ง หอย และพวกเราก็มีประโยชน์กับมนุษย์ ทั้งทางตรงและทางอ้อม ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสไปเที่ยวป่าชายเลน พบกับพวกเขาจะรู้จักเขาบ้างไหมนะ
ต่อมาสถานที่ที่ 6 ก็คือ ป่าไม้ค่ะ
ป่าไม้มีต้นไม้หลายชนิด และมีสัตว์อาศัยอยู่มากมาย ทรัพยากรป่าไม้มีประโยชน์ต่อมนุษย์และสัตว์ ประโยชน์แก่มนุษย์คือนำมาใช้สร้างอาคารบ้านเรือน ที่อยู่อาศัย และส่วนต่างๆของพืชนั้นนำมาเป็นอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ประโยชน์ของสัตว์ คือ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ เป็นแหล่งอาหาร เป็นที่หลบภัย เป็นแหล่งขยายพันธุ์ นอกจากนี้ ป่าไม้ยังเป็นแหล่งกำเนิดของแหล่งน้ำและต้นน้ำลำธารอีกด้วยนะคะ ต้นไม้ในป่าช่วยดูดซับน้ำฝนลงในดินให้ความชุ่มชื้นกับสิ่งแวดล้อม
และสถานที่สุดท้ายของเราก็คือ อะไรนะ สูงสูงสีเขียวเขียว ใช่แล้วค่ะ ภูเขา
ภูเขาเป็นเนินสูง มีดิน หิน ทราย และมีต้นไม้มากมายหลายชนิด บางแห่งอาจมีถ้ำอยู่ด้วยนะคะ
แม่น้ำ ลำคลอง น้ำตก ทะเล ป่าชายเลน ภูเขา และป่าไม้ เด็กๆคิดว่ามีผู้สร้างมันขึ้นมาไหมคะ ใช่ค่ะ มีผู้สร้างขึ้นมานะคะ มันจะเกิดขึ้นเองไม่ได้เด็ดขาดนะคะ ถ้าไม่มีผู้สร้าง แล้วผู้สร้างคือใครคะ เด็กๆคิดว่าใครเป็นผู้สร้างสิ่งต่างๆเหล่านี้คะ ตอบดังๆสิคะ ถูกต้องค่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ ที่คุณครูกล่าวมาทั้งหมด อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นผู้สร้างมาทั้งหมดเลย มาชาอัลลอฮ์ เด็กๆรู้ไหมคะว่า1ใน 99 พระนามของอัลลอฮ์คือ อัลคอลิกู แปลว่าผู้ทรงสร้าง อัลลอฮ์เป็นผู้ทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เลยนะคะ ฉะนั้นเราเป็นมนุษย์ เราก็อัลลอฮ์ก็สร้างเราขึ้นมานะคะ ฉะนั้นเราต้องขอบคุณอัลลอฮ์ให้มากๆนะคะ เด็กๆลองสังเกตรอบๆตัวเด็กๆสิคะ หรือว่าเด็กๆยังไม่เห็นเด็กๆลองออกไปยืนหน้าบ้าน แล้วมองไปรอบๆบ้านสิคะ นั่นแหละค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ สัตว์ พืชต่างๆเลยนะคะ ท้องฟ้าดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ก้อนเมฆ อัลลอฮ์เป็นผู้ทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างเลย แต่เอ๊ะ เด็กๆบอกว่า หนูเห็นพัดลม รถยนต์ เครื่องบิน แล้วอัลลอฮ์สร้างเหรอคะคุณครู อันนี้นะคะ มนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นมาค่ะ แต่มนุษย์จะสร้างเองไม่ได้เลย นอกจากอัลลอฮ์จะให้สติปัญญา หรือว่าให้ความรู้ให้วิชาแก่มนุษย์มานะคะ ให้มนุษย์นั้นไปศึกษาเล่าเรียน หาวิชาความรู้ต่างๆนี้ จนอัลลอฮ์ให้ความรู้ให้สติปัญญาแก่มนุษย์ และมนุษย์สามารถคิดและสร้างมันขึ้นมาค่ะ ถ้าหากอัลลอฮ์ไม่ให้ความรู้ไม่ให้สติปัญญาหรือว่าไม่ให้มันสมองแก่มนุษย์นะคะ มนุษย์ก็ไม่สามารถสร้างสิ่งต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาได้นะคะ
กิจกรรมท้ายบทเรียน กิจกรรมชุด ศิลปะจากทรายสี อุปกรณ์นะคะ มีทรายที่คุณครูได้เตรียมไว้ให้ แล้วเด็กๆก็เตรียมกาวและภูกันไว้ด้วยนะคะ เรามาดูวิธีการทำเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะนำกาวเทใส่จานกระดาษหรือว่าภาชนะอะไรก็ได้นะคะ หลังจากนั้นใช้ภูกันจุ่มไปที่กาวแล้วทาไปบริเวณที่ภาพที่คุณครูให้ไปนะคะ อย่างตัวอย่างคุณครูเลยค่ะ หลังจากทาเสร็จนะคะ เราจะใช้ทรายนะคะ เทลงไปบนกาวที่เราทาไว้นะคะ เด็กๆรอดูตัวอย่างได้เลยค่ะ หลังจากที่เด็กๆเททรายใส่ไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นให้เด็กๆล่อนกระดาษค่ะ เพื่อให้ทรายนะคะ เข้าไปในกาวได้หมดทุกซอกเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เด็กๆเททรายออกนะคะ คุณครูลืมบอกไปนะคะ เด็กๆใช้กระดาษหรือว่าถาดอะไรรองไว้ด้วยนะคะ เพื่อทรายของเราจะได้ไม่หกเลอะเทอะนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะคะเด็กๆ